น้องป๊าป๊าจะไปใส่บาตรไปหาหลวงตา ไปไปกับป๊าป๊าไหม ไปไหม ไปไหม ไปกับป๊าป๊าไหม ไปหาหลวงตากับป๊าป๊าไหมมา ไปไหม ไม่ไปหรอ นี่ ไปไหม ไม่ไป ทำไมไม่ไป ฮะ หนูเป็นเด็กดีหรือยัง ไปไหม ไม่ไปหรอ ไปไหม ไปอยู่กับหลวงตาไหม ที่วัดมีเพื่อนเยอะเลยนะ ไปไหม ไปไหม ฮะทำไมทำได้อย่างนั้นนะ ฮะป๊าป๊าก็เอาหนูไปปล่อย ไม่เอาไปปล่อย พาไปหาเพื่อนเยอะๆไง มีที่วิ่งเล่นเยอะด้วยนะ ไปไหมอ้ายไม่ไป <laughs> ไปไหม เนี่ยป๊าป๊าชวนหนูไปจริงๆนะเนี่ย ไปไหม ไม่ไป ฮะบ่นเหรอ ไม่ไป